สวัสดีค่ะนวานค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะน้าบ้านสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามนวานอีกคือเก่าค่ะนวานว่านวานฝันดี
อืม ฝันกับ
ฝันรอบที่แล้วนี่นวานนี่ฝันเข่าเนาะ
<laughs>
ค่ะนวานเพิ่นบอกว่า เกี่ยวกับโตนวานนํเกี่ยวกับผีนํเพราะว่าคุยเขาข้อกันกับผีเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะผีกับผีผู้ชายค่ะ
แม่นอยู่
นวานก็เลยบอกว่าผีผู้ชายนี่ตีเป็นหกเนาะ
แม่น
เสียชีวิตตายเป็นศูนย์
อ่า
หรือว่านวานนี่ว่านวานนี่ยังมีชีวิตเอาศูนย์เขาเนาะนวานเนาะ
แม่นอยู่
งวดที่แล้วเลขของนวานกับเขาค่ะนวานเพิ่นก็ย้ำว่าเกี่ยวกับโตของนวานตีตัวเลขให้แล้วตรงกันกับอายุเนาะ
อ่า อายุอายุผมก็หกสิบนะผมบอกกับผมนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะแต่ว่ามางวดนี้นวานสิให้แนวทางจังไดค่ะกะฟังไปพร้อมๆกันค่ะกับความฝันของนวานค่ะ
อ่า อ่าก็ฝันว่าลงไปจากบ้านบ้านนี้ก็ไปหิ้วห้ามไป ไก่มันก็แล่นน้ำไก่บักหลายไก่
หลายไก่มีหลายจนเป็นหมู่แตกวุ่นๆน้ำก้นจังสิบ่
อ่า แม่นแม่นครับ มันก็แล่นไปบ้านนี้ผมก็ถือกระสอบปุ๋ย
ค่ะ
กระสอบปุ๋ยนี่ใส่ห้ำนะ
ค่ะ
ก็ไปก็ไก่มันก็แล่นน้ำ
เล่นตามหลังเลย
อ่าแล่นตามนั่งไอ้ไปก็วันนี้จักไปไปก็ไปจักไปทางไหนเราเราไปลงน้ำลงถ่าไปเพิ่นแล้วบัดนี้
อืมค่ะ
ปรากฏว่าหิวห้ำลงน้ำอีก
อ่า แม่นอยู่
ไก่น้ำไปบ่
บ่ไก่ก็หายไปเลยไก่บ่เห็นไก่บัดนี้
เป็นฝูงนั่น
เออ
หายไปแวบตาเลย
เออบ่เห็นไก่พ่อโตเลยบัดนี้
แนมไปบ่เห็นเลย
โอ้ บ่ได้เอาข้าวให้กินเลยบ่บัดนี้
บ่มันแล่นน้ำซื่อๆ
โอ้ แล่นนำซื่อๆมันเห็นหิ้วคู่แล้วก็แล่นนำ
เออ แม่น
โอ้ เทิงไก่น้อยไก่ใหญ่จั่งซี้บ่
นั่นละบ่เห็นพ่อ้โตเลยบัดนี้
โอ บัดนี้หายไป
หายไปหมดเลย
โอ้ แปลกเนาะค่ะน้าบ้านเนาะ
เออ
ค่ะ
บัดนี้ผมก็ไปจักไปเจอไผหรอกบ่ได้คุยหยังกันดอก
ค่ะ
ไปก็ไปลงไปไอ้ก็บ่ได้ว่าลงไปในน้ำหรอกแบบมันลงไปข้างฝั่งน้ำนะ
อืมค่ะ
ไปก็เลาะเลาะไปจักไปเฮ็ดหยังล่ะถ้าความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปก็ไปกลับวันนี้ก็เดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาจากฝั่งน้ำขึ้นมาก็มา
ค่ะ
กลับมาว่าจะมาโมงเก่าอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่เห็นมีไก่จักไปไสเบิดวันนี้
ในความฝันนั่นคิดว่าสิมาเบิงไก่
แม่นอยู่
มันคือหายไปไวแท้
แม่นบ่เห็นพ่อโตมา
บาดนี้คุเอาไปไว้ไสบาดนี้คุน่ะ
กระสอบไอ้กระสอบห้ำนั่นบ่
โอ้เป็นกระสอบ กระสอบรำค่ะ
กระสอบห้ำก็จักเอาไปไว้ไสแล้วบัด
มาฮับมาหายบ่บ่จักเลย
ปรากฏว่ามาหับมาหายหนี
เออฮะ
อ๋อ
จักเอาไปวางไว้ไปโปกไว้ไสก็บ่รู้เลย
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ย่างมาแต่ตัวเจ้าของบ้านนี่ย่างมาฮอดไอ้บ้านก็บ่ได้เอ้าไก่ก็บ่เห็นกระสอบห้ำก็บ่เห็นบ้านนี้
หายไปเบิด
เออ
อืม
พอสักพักหนึ่งไอ้ตุ๊กแกก็ฮ้องบ้านนี้
ตุ๊กแกอยู่บ้านบ่
เออ
โอ้ที่ตุ๊กแกที่หน้าบ้านว่าห้องแล้วก็มักสิเลขออก
เออมันมาฮ้องสองเทื่อบ้านนี้
โอ้
ฮู้เมื่อตุ๊กแกมันปกติฮู้เมื่อก็ฟังตุ๊กแกฮ้องบ้านนี้
ค่ะ
ห้องห้องแนวใดได้ฟังเป็นตัวเลขบ่ในความฝัน
นับนับเลยนะนับตั้งแต่มันฮ้องนะ
ค่ะ
นับไปถึงเก้า
เก้าเทื่อ
โอ
เอ้ย
้
ถึงแปดไม่ใช่เก้าอืมโทษที
แปด แปดเทื่อ
นับไปถึงแปด
เออนับถึงแปดบออีกสักพักหนึ่งนั่งฮ้องอีก
อ๋อ ค่ะ
ห้องอีกเจ็ดเถื่อ
ห้องอีกเจ็ดเถื่อ
เออ
โอ
อ๋อ
้
อั่น บ่เหิงเลยบ่ค่ะ ก็
บอมันฮ้องแค่สองเถื่อนั่นล่ะ
ก็ ต่อ ๆ กัน
ตัวนี้ก็คือบ่แม่นความฝันสะดุ้งตื่นแล้วเนาะ
เออ เออทุลุงตื่นแล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ที่น้าบ้านก็เคยเว้าให้ฟังว่า ถ้าตุ๊กแกฮ้องนี่เลขสิมักออก
เออ
อืม
พอจะฝันเห็นไก่แล้วสะดุ้งตื่น
แม่นอยู่
ตุ๊กแกฮ้องต่อ
เออฮ้องต่อเลย
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้หูเมื่อเอาตุ๊กแกมาฮ้องต่อเนื่องเลยนะแต่แต่
เป็นเป็นเจ็ดหยังค่ะ ตุ๊ ตุ๊กแก
ไอแต่ผมก็จะว่าจะให้แปดเจ็ดนะเดี๋ยวนี้
ให้ แปด เจ็ด
เออ
ห้องห้องครั้งแรกจักจักเทื่อ
มันฮ้องเจ็ดไอ้แปดเทือ
แปดเทื่อครั้ง
แปดเทื่อเนาะ
เอ่อนับนับตั้งแต่ทีแรกเลยนะ
แรก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออถึงแปดเทือ
ค่ะ
แปดเทื่อเที่ยวสอง
เออ เออเทือสองเจ็ด
เจ็ด
เที่ยวสองเจ็ด
ค่ะ
เออ
ค่ะ แต่ว่าตุ๊กแกนี่สิบ่เป็น อันนี้บ่ตีเข้า
บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้คือเก่า
ตีเข้าโลด เพราะว่าแต่ตุ๊กแกตัวนี้ให้โชคมา
อ่า
เพราะว่าให้โศกเนาะตุ๊กแกก็สิบ่เป็นเก่าบ่ฮึ
หลายเทื่ออือ
อันนี้ผมก็บ่เคยตีสักทีเออเอาใส่ไปแล้วก็ได้
เก้าหั้นแหล้วนำกไก่เนาะ เก้า
เออแล้วก็ไอ
สิเป็น เก้าแปดเจ็ด ก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่น
เออ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่ง
แต่ว่าไก่นี่เดะ
ไก่
สำคัญคือกัน
ไก่ก็เก้า
นี่มัน
ตกมาเป็นเก้าคือเก่า
เออแต่ว่าเก้าเก้าอยู่เก้ามีเก้าอยู่ไก่นะ
ค่ะ เพราะว่าไก่ก็เป็นเก้าคือ
ค่ะ
เออแต่ว่า
เก่าเนาะ
ไก่เป็นไก่เป็นฝูงเนาะ
เอออันนี้ว่าก็ว่าเนี่ยผมไปอ่านตำราตำราในความฝันนะ
ค่ะ
มันมีไอ้ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เออ กับไอ้เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
เออ
อืม
คิดไปคิดมาก็คือนาบ้านบาเด้
ค่ะ
เพราะว่าไก่หายเนาะ
แม่น
เออ
ค่ะ
นั่นล่ะผมก็ว่าอย่างนั้นนะเขาก็มา
ก็สิเก้าศูนย์ตัวมันเพิ่นหายเนาะเพิ่นหายหนีเดะ
เพิ่นหายอื้อ ค่ะ
เออ
อืม
ผมก็เลยว่า เออ เอาตามความฝันน่ะนะความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่า
เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนี่เรากันไว้ก็ได้เนาะ
เก้าหนึ่งกันไว้กับบ่ผิดเพราะว่าผู้หนึ่งเนาะนาบ้านเอง
แม่นอยู่เออ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาไอ้สามตัวเก้าแปดเจ็ดเนาะกับไอ้เก้าหนึ่งนี่ก็ได้
ค่ะเก้า
ค่ะ
อืม
เก้าแปดเจ็ดกับเก้าศูนย์เพราะว่า
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ก็คือกัน
กลับขึ้นมาเบิ่งไก่ก็หายเนาะบ่เห็นก็คือศูนย์เนาะ
แม่นอยู่ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าว่านมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีแหละครับเบิด
ค่ะ
นี่ล่ะ
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ
อืม
ขอบคุณค่
คร
ค่
ะ
ับ
ะ ขอบคุณค่ะ ตัวเลขของนาวานเนาะค่ะ ตัวเลขของนาวานเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดนาวานเพิ่นกับแก่เพิ่นค่ะ เคยถือเนาะค่ะ เพิ่นเอาเก้าเข่าค่ะ กับแก่ห้องครั้งแรกแปดเทือ ห้องเทือที่สองเจ็ดเทือค่ะนาวานเพิ่นตีเป็นเก้าแปดเจ็ดค่ะเก้าศูนย์นาวานเพิ่นฝันค่ะ ฝันหมู่ไก่เป็นฝูงแบบหลายค่ะ แล่นตามหลังกุนแล่นตามหลังนาวานเนาะค่ะ แตกน้ำนาวานเป็นปุ่มค่ะ นาวานงวกไปไก่หายบ่เห็นไก่ค่ะ นาวานได้เอาศูนย์เข่าค่ะ เก้าศูนย์ นาวานเพิ่นกันค่ะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็คือนาวานคนหนึ่งค่ะ ไก่เป็นเก่าเพิ่นกันเก้าหนึ่งวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานการมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยเรื่อยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของหน้าบ้านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ